ค่ะ
พร้อมครับ
3 2ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้บรรยากาศหนาแน่นมากเลยด้วยแฟนคลับของหนูๆเป็นไงบ้างคะ
ครับด้วยแฟนคลับของหนูๆนะครับ
ครับพวกหนูก็ดีใจมากๆเลยนะ
มาเด็กไง
ขอบคุณที่เรียกพวกผมว่าหนูๆนะครับดูตัวเล็กลงเยอะเลย
ครับผม
วันนี้ต้องเรียกว่าทุกคนมาในธีมพี่สาวคนสวย
ใช
ใช
ส่วน่เรามากัน่เป็นหมาเด็ก
กับ น้องหมาเด็กครับ
ใช่
เป็นหมาเด็ก
ก็ดีใจมากครับผมที่ทุกคนมาเจอกันวันนี้แล้วก็มาใช้เวลาด้วยกันครับ
ครับผม
ครับผม
แฟนๆก็ยังจานดังเหมือนเดิมเลยร้องตามดังเหมือนเดิม
ครับ
ครับผมใช่
ดีใจครับ
เอาเมื่อกี้วันนี้
ครับ
ได้นั่งดูพี่
อ๋อ
เป็นยังไงบ้าง
ครับก็จริงๆวันนี้ผมแบบว่า กล้ามเนื้ออักเสบค่ะ นิดหน่อยครับผมใช่ก็เลยแบบว่าทำให้ไม่สามารถแบบร่วมเต้นได้แต่จริงๆอยากเต้นกับทุกคนมากนะครับวันนี้ก็ เปลี่ยน feel ดูแบบว่ามาดูพี่ๆเต้นกันบ้างก็ทุกคนทำได้ดีครับวันนี้สมกับที่เราซ้อมกันมา
เออ
เหมือนตรวจงาน
อาการเป็นยังไงบ้าง
อะไรนะครับ
อาการหนูเป็นยังไงบ้างคะ
อาการหมายถึงตรงขาใช่ไหมครับก็คือมันจะเจ็บๆเวลาที่ลงน้ำหนักทุกครั้งอะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบนอนตะแคงไม่ได้แบบว่าเหมือนมันทั้งแผงของเหมือนแบบเส้นขาเลยครับก็เลยแบบ
ค่ะใช่
เจ็บแบบจี๊ดๆเลยอย่างเงี้ยครับใช่
ต้องใช้เวลารักษานานไหมคะปัจจุบัน
จริงๆยังไม่ได้ไปหาคุณหมอเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวถ้าเสร็จงานแล้วก็เดี๋ยวจะไปหาคุณหมอดูอะไรเงี้ยครับ
ก็คือยังไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร
ใช่
คิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเรา ใช้ขาเต้นเยอะอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้แบบกำลังซ้อมบางอย่างอยู่แล้วมันใช้ขาเยอะมากเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เฮ้ยซ้อมบางอย่างอยู่
ใช่ครับ
ครับ
ใช่แล้วครับ
ใช่ถ่ายเสร็จแล้วอุ้ยเฮ้ย
ไปโยนหินสามทาง
แล้วพี่ๆดูแลน้องยังไงบ้างคะพอน้องเจ็บขา
โอ้โห ก็บอกก็ไม่ต้องเต้น
ก็บอกว่าให้ save save ไว้
บอก
ให้ไปกายภาพ
ก่อนเพราะว่า
เออพี่จังบอกให้ไปพี่
ให้ไปมา
ก็บอกว่าไปหาหมอกายภาพเถอะอย่าไปหาหมอปกติอย่างเดียวเพราะว่าหมอปกติเขาให้แค่ยาแก้อักเสบอะไรเงี้ยไปหาหมอกายภาพ
ครับผม
เราไปกายภาพ
เลยจะได้หายไวๆครับ
ใช่แล้วครับ
อ่าแต่ก็ดีขึ้นเนาะพร้อมสู้ทุกอย่าง
ใช่ครับพร้อมมากๆครับ
พร้อมเลย
อ่ะคอนเสิร์ตอาทิตย์หน้า
คอนเสิร์ตกดบัตรแล้ว
ก็บัตรแล้ว
10 โมงเดอะคอนเสิร์ตนะครับ27
ครับ
กันยายนนี้นะครับผมเตรียมตัวกันดีๆขอให้ทุกคนกดบัตรได้นะครับผมอยากให้บัตรขายหมดจริงๆโซเอาเนี่ยเราจะได้เปิดวันที่2นะครับผม
ใช่ครับ ใช่ ใช่
วันที่สองมีแน่ มีแน่
ไม่ถ้าบทบัตรหมดแล้วถ้าเกิดแบบว่าเสียงเรียกร้องเยอะมากจริงๆก็จะมีครับ
อ่าใช่
ใช่ครับ
ดูจากภาพรวมครับ
คือแบบว่ารู้สึกเวลาผ่านไปเร็วมากเพราะว่าเราแบบพูดถึงคอนเสิร์ตเนี้ยกันมาตั้งแต่ประมาณเดือนมีนาของปีนี้
นานมาก
ตอนนี้คือนานมากนานมากจริงๆนะครับตอนนี้คือถึงเวลาที่ทุกคนจะได้กดบัตรกันจริงๆแล้วมันจะเกิดขึ้นจริงๆแล้วนะครับทุกคนไม่ต้อง
อีกไม่กี่เดือนเอง
ใช่ทุกคนไม่ต้องถามแล้วเมื่อก่อนแบบว่าทุกคนจะถามตลอดว่าเมื่อไหร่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 นี่อีกแค่อาทิตย์เดียวเท่านั้นเตรียมใจกันให้พร้อมนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนสมหวังแล้วก็ได้บัตรคอนไปดูคอนเสิร์ตพวกเรานะคะ
แต่ถ้าเกิดมันถล่มทลายจริงๆเราจะมีวันที่สองได้แน่นอน
อ่า
อุ้ย
สำหรับเราพร้อมไหมอ่ะ
เพราะเราพร้อมอยู่แล้วเราอยากมีวันที่สองเพราะว่าเพื่อนๆ
พร้อมครับ
T-Pop หลาย ๆ วงไม่สามารถมาดูได้
จริงทุก
ใช่ครับ
แล้วก็แฟนคลับหลายๆคนก็ยังไม่ดูไม่ได้
วงบอกหมดเลยว่าแบบ ขอมาดูรอบไอ้นี้ได้ไหมรอบ
รอบสอง
run through บอกว่า
ใช่
มาวันจริงเหอะถ้าเป็นไม่ได้เพราะว่า run through เราแบบว่า ถ้าเพื่อน T-Pop มาดู run through อะ เราใส่ระเบิดระเบิด run through แล้ววันจริงเราจะเหลืออะไรเพราะว่าแบบเพื่อนมาไม่ได้เราจะเสียหน้าเพื่อนไม่ได้อะไรเงี้ย
อ่า
เข้าใจไหมเราบอกว่าวันจริงดีกว่า
หรือเราเปิดรอบพิเศษเพื่อเพื่อนๆเราด้วยไหม
อุ้ย
เราเฉพาะ T-Pop
รอบเฉพาะ T-Pop เลยเหรอ
ว้าว
อันนี้อุ้ยเหมือนเล่นราชการอะไรเลยนะ แต่ว่าก็หวังว่าจะมีวันที่สองครับผม
ครับผม
แต่มาตรฐานคอน
อ่าแต่
T-Pop เขาทำไว้สูง ของเราล่ะคะ ยังไง บาร์เราจะต่ำกว่าเขาไม่ได้นะ
โอ้ย
ไม่ถึงคอนเสิร์ตใช่ไหมครับ
ใช่
เราก็ทำในเต็มที่ในส่วนของเราครับด้วยความที่แบบ
ผมว่าพี่ๆทีมงานหรือทีมครูน่าจะแบบใส่กันเต็มที่
เราก็มี ใส่เต็มที่อยู่แล้วใช่
ใช่ถ้าดูจากที่คุยกันมาตอนประชุมกันเนี่ย
ใช่
ไม่เล็กแน่นอน
ใช่
ครับแบบว่าว้าวเลยแหละผมแบบว้าว ว้าวเลย
จะเห็นอะไรที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
น่าจะเยอะอยู่ครับ
โอ้เยอะครับ
ก็เยอะเลยแหละครับ
ใช่
หลายอย่าง
คือแบบปกติไม่ชอบเต้นก็เห็นเต้นสะบัดอะไรอย่างงี้ feel นี้เลย
อันนี้ไม่แน่เราอาจจะไม่เต้นเลย
ก็
อาจจะไม่เต้นเลย
ก็ได้นะ
เพราะว่าเต้นเยอะแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ อาจจะเป็นแบบอะคูสติก
เน้นคุยอย่างงี้เหรอ
ใช่เป็นทอล์กโชว์ครับเดี่ยว
อะไรอย่างนี้
PERSES อะไรเงี้ยครับ
ไปเวนะซะแล้ว
อ่า แต่มีเซอร์ไพรส์
เสือ คุยกับแฟนคลับเลย
ใช่ครับผม
ใช่
คนเห็น
ใช่นะครับ
ธีมคอนเสิร์ตคือ
ทีมคอนเสิร์ต
Into the Outer Land
Into the Outer Land yes ใช่ใช่เป็นโลกที่แบบว่าจะเห็นหลายๆ
อ่า
role ของเราเลยแหละ
ใช่
ใช่ครับ
ก็จากที่ทุกคนได้เห็นแบบว่าภาพของโปสเตอร์คอนเสิร์ตนะครับในที่ต่างๆ
เนาะ
ไม่ว่าจะเป็น MRT หรือว่าตาม ทุกที่นะครับผมก็จะเห็นว่าพวกเราเดินเข้าไปใน
มิติ
มิติใหม่ มิติหนึ่ง
ใช่ครับผม
อ่า yes
ซึ่งจะไปเจออะไรก็ไปรอดูในคอนเสิร์ต
ใช่ครับ
ถูกต้องครับ
ได้ข่าวว่าแสงสีเสียงอลังการมากๆสำหรับครั้งนี้
ครับเรียกได้ว่า
สุด
ขนกันมาหมดเลย
ควักกระเป๋าเงินออกเลยครับ
จริงครับ
คือตอนนี้ภาพบนเวทีมันมาประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ละ
เออ
โอ้ว่าบนเวทีเหรอครับ
ภาพบนเวทีตอนนี้น่าจะประมาณ
เยอะแล้วนะเยอะเยอะมากแล้วครับ
เออใช่ 60-70ได้แล้วครับผมตอนนี้
ๆเหลือแค่มาลงกับเราเนี่ยแหละครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
จะต้องซ้อมตลอดเลยสิคะช่วงนี้
ใช่ครับ
ตอนนี้
ถ้าเกิดความเป็นจริงแล้วตอนนี้ยังไม่เริ่มซ้อมคอนเสิร์ตแล้วครับ
ใช่ครับมีแต่
ใช
ช่วงนี้
การประ
่
เป็นการแบบวาง
ชุมทั้งนั้นเลยครับ
ใช่ใช่ตอนนี้ประชุม
process ว่าจะทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย
ประสานกันอยู่
ใช่แล้วครับ
นะครับเพราะว่าหลายอย่างเกิดขึ้นมาก
ใช่
เลยรวมของโชว์ของเราไอเดียที่เราให้ไปอะไรเงี้ยครับเขากำลังแบบ
ใช่ครับ
กำลังจะเสร็จแล้ว process นี้กำลังจะเริ่มเสร็จแล้วครับ
ผมชอบบรรยากาศตรงนี้มากเลย ทุกคนกลัวว่าจะหลุดอะไรสักอย่างออกไป
ใช่ใช่
เพราะว่า
เหมือนต่างคนต่างไปก้าวรวมหน้ากัน
นอกจากคอนเสิร์ตแล้วล่าสุดก็เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ
ครับผม
ใช
ที่ไป่โชว์ไทย
ครับ
ใช่ครับ
เฟสเป็นยังไงบ้างคะที่เกาหลี
ว่า
ที่เกาหลีก่อนเนาะ
ใช่ เกาหลีแล้วก็กวางโจวใช่ครับ
เกาหลีใช่ครับ ที่เกาหลีก็สนุกสนานมากครับผมเพราะว่าเวทีนั้นก็จะมีเพื่อนๆ T-Pop แบบวงอื่นๆไปด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็
มีวิสด้วย
ใช่มีวิสมีพี่เบนซ์มีเฟลิสเจียวบอยมีใครอีกนะแอตลาส
เจลบอย แอตลาส แอตลาสของวัน
ใช่ครับ
ใช่ก็
อ๋อพี่บัวขาว
พี่บัวขาวใช่ครับ
พี่บัวขาวด้วย
คือแบบว่าหลาย ๆ อย่างแบบความเป็นไทย culture มารวมกันที่นั่นอะไรเงี้ยก็ดีใจที่พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งที่แบบว่าทางแบบไทยเฟสเห็นเราอะไรเงี้ยแล้วก็อยากให้พวกเราไปเหมือนแบบ represent ประเทศไทย ก็ขอบคุณที่เอ็นดูพวกเรา PERSES นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีไทยเฟสที่เกาหลีอีกก็ยินดีนะครับผม
คนที่มีความสุขที่สุดในการไปเกาหลีครับ
สุดๆเลย
พูดเกาหลีกับพี่ทุกคนแบบว่ามีพนักงานเสิร์ฟบาร์บีคิวนั่งคุยกับเขาแบบโอ้สนิทเลย
เก่งมาก
ไม่ขนาดนั้นครับใช่ครับ เพราะว่าแบบคือผมก็จริงๆพูดตรงๆก็คือแอบลืมไปแล้วบ้าง เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยได้ใช้ที่ไทยขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเหมือนทุกครั้งที่ได้กลับไปเกาหลีอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบได้ไปพูดกับสถานการณ์จริงกับ native speaker อะไรเงี้ยแล้วมันก็จะแบบมีความแบบอ่ะอุ้ยอุ้ยเราต้องแบบมันจะมีเปิด skill เอาตัวรอดขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วทำให้เราสามารถแบบพัฒนา skill ได้เร็วขึ้นอะไรเงี้ยครับใช่
ตอนนี้
โจล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
กวางโจวก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ท้าทายพวกเรามากเหมือนกันนะครับเพราะน่าจะเป็นครั้งแรกเลยที่เล่นตอนบ่ายโมง
ใช่ครับ ใช่แล้วปักกี้ลงมา
เปิดงานเปิดงาน
เป็นลมไปเลย
ร้อนมาก
เป็นลมเลยครับ ร้อนเป็นลม
แล้วแดดมันเหมือนแบบว่าค่อยๆไล่มาคือตอนแรกจะร่มอยู่ร่มอยู่แบบแดดลงแค่ข้างหน้าเราจะค่อยๆไล่ขึ้นมา ซึ่งเราหลบไม่ได้เลย
ดีที่ทางงานเขามีฉีดละอองน้ำให้ประมาณนึงแต่ว่าแบบ
ใช่
ก็ยังร้อน
แต่สงสารแฟนคลับมากกว่าทุกคนแบบว่า
ใช่ครับ
โดนแดดพร้อมกับพวกเรา
สู้กันมาก
ใช่
แล้วแฟนคลับเก่งมาก ๆ เลยแบบว่าเหมือนแบบเขาอยู่ดูพวกเราตั้งแต่แบบแรก ๆ อะไรเงี้ยจนเหมือนแบบพี่ๆศิลปินแบบไทยๆก็แบบโหเก่งมากจริง ๆ ครับแบบยอมใจแล้วก็ขอบคุณที่แบบว่าอยู่ดูพวกเราในแบบที่ร้อนขนาดนั้นคือผมเต้นไปสักแป๊บนึงแล้วผมคือแบบผมดาวขึ้นไปแล้วตอนนั้นแบบเอ้ยร้อนมาก
คือที่ทุกคนเห็นบอกว่าปักกี้จนจบโชว์ครับ หลังจากที่ทุกคนไปข้างหลังเวทีปุ๊บปักกี้พับตัวเก็บกระเป๋าเลยครับ เหมือนเสื้อพับเลยครับ ใช่แล้วก็ไปนอน
ดาว ขึ้นเลยครับ
ในภาพรวมกันไปสองประเทศแล้วบอกว่าเห็นเขาแบบ enjoy กับ culture ของ T-Pop มันเป็นยังไงว่ามัน happy มัน fulfill เรา
เป็นไงบ้างไปสองประเทศ
ก็จริงๆ happy ครับ happy ที่บอกว่าถึงแม้ว่าเขาจะไม่เข้าใจว่าเราร้องอะไร แต่ว่าเขาสามารถแบบรับได้ feel เราไปด้วย แล้วก็ได้รู้ว่า T-Pop ดนตรีเป็นยังไง แล้วก็ culture เราเป็นยังไงเนี่ยก็ happy happy มากสนุกมากอยากไปอีกบ่อยๆครับ
ได้
อย่างเตอร์เขาหนักอยู่นะช่วงเนี้ยตอนนี้พี่สาวไทยวันวันแล้วจะกดบัตรไม่ทันอะไร
อุ๊ย กดทันอยู่แล้ว
ทันครับ
ทันแล้ว
จริง
อย่างทุกคนตอนนี้ก็บอกว่าเหมือนอุตสาหกรรม T-Pop มันโตขึ้นเรื่อยๆในฐานะเองเสาหลักของ T-Pop PERSES รู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับ
เลยเหรอครับ
เฮ้ยเราเป็นเสาหลักแล้วเหรอครับ
ในฐานะเสาหลักสะโพกเป็นยังไงครับ
ไม่น่าใช่
ค่อยๆเติม
แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆตัวหนูเองรู้สึกยังไงบ้าง
ไปเลยครับ leader คุณเสาหลัก
เสาหลักก็เรียกว่าเราไม่เราว่าทุกคนเป็นเสาหลักเหมือนกันดีกว่า เพราะว่าเราจริง ๆ ทุกคนช่วยกันผลักดันอุตสาหกรรมนี้ แล้วก็ทำให้ T-Pop มันเริ่มออกส่งออกนอกมากขึ้น คนเริ่มรู้จักมากขึ้น แล้วก็เป็นกึ่งซอฟต์พาวเวอร์ได้ดีมากๆเลย ที่บอกว่าจะทำให้คนต่างชาติต่างประเทศรู้จักประเทศไทยมากขึ้น
ยังหนูคิดว่าเสน่ห์อะไรของ T-Pop ที่ทำให้แฟนๆชื่นชอบแล้วก็รักมากๆเลยค่ะ
ผมว่าความแบบ easy going อะครับแบบว่าความที่เราสามารถ enjoy กับ stage แล้วก็ได้แสดงความเป็นตัวตนของเราจริงๆ กับคนดูทุกคน แล้วก็เหมือนพวกเรารู้สึกว่า T-Pop คนศิลปินทุกคนเลยรู้สึกว่าเขามีความเข้าถึงง่าย มีความจริงใจอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับ
อย่างพอ PERSES ดังขึ้นเรื่อยๆ เรากดดันไหมคะในการทำงานที่มันต้องอลังการใหญ่สเกลขึ้นเรื่อย
ครับ
จริงๆจริง ๆ ตื่นเต้นเลยแบบว่าไม่ได้กดดันเลย แค่รู้สึกว่ามันคือโอกาสที่ดี ถ้าเกิดเราได้งานที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็ได้ไปที่ที่ที่ไม่รู้จักมากขึ้นอะไรเงี้ยผมว่าเราพร้อมรับทุกๆสถานการณ์สุดๆอยู่แล้วครับ
ๆคือเต็มที่ทุกอย่าง
สุดๆเลยครับ
แต่ว่าได้รู้สึกว่าเราภูมิใจในความ PERSES ไล่ทีละคนเลย
อะไรนะ
ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เราภูมิใจยังไงกับความเป็น PERSES บ้างครับ
ไม่ตายแล้ว
ตั้งแต่พี่เน่ก่อนเลยครับ
ก็ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับผมก็ภูมิใจ
ขอบคุณครับ
ทุกอย่างทุกอย่างเลยครับที่พวกเราทั้งแบบทั้งห้าคนแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนคือ ก็ใส่กันเต็มที่ทุกงานทุกเวลาคือเราทุ่มให้มันแบบทั้งหมดเลยครับผมก็รู้สึกว่า เรายังมีอะไรที่เรายังต้องเรียนรู้กันไปอีก แล้วก็จะพยายามเต็มที่กันต่อไปเรื่อยๆนะ
ครับ ครับคนนะครับ
ภูมิใจอะไรใน PERSES บ้าง ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ก็ภูมิใจในเอาก่อนหนึ่งเลยก็ภูมิใจในตัวน้องๆครับผมทั้ง 5 คนเลยบอกว่าทั้ง 4 คนสิ ก็เมื่อวันก่อนผมเพิ่งกลับไปนั่งดูคลิป กลับไปนั่งดูคลิปตัวเองเต้นเมื่อก่อนกับน้องๆ แล้วก็เป็นคลาสที่เราเริ่มฟอร์มวงครั้งแรกครับตอนเป็น PERSES อย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเรามาไกลพอสมควร ทั้งในหลายๆเรื่อง
จริง
ในเรื่องแบบว่าตัวตนทั้งเรื่องแบบว่า appearance
ครับ เรื่อง
น้ำหนักอะไรเงี้ย
especially me yes sir
เรื่องรูปร่าง
ครับผมแล้วก็ก็รู้สึกว่าเราเห็นการเดินทางของน้องๆความพยายามของทุกคน
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็รวมถึงค่ายทีมงานเบื้องหลังเนี่ยก็ภูมิใจมาก แล้วก็อยากจะไปให้ถึงที่สุดครับ
ครับผมก็ก่อนอื่นเลยก็ภูมิใจในตัวเองครับผมแล้วก็ภูมิใจในแบบว่าทุกคน PERSES ทั้ง 5 คนอะไรเงี้ยว่าเออเราแบบว่าผ่านอะไรด้วยกันมาหลาย ๆ อย่าง แล้วก็แบบค่อย ๆ เก่งขึ้นเรื่อย ๆ โดยที่แบบพวกเราเองก็ไม่ได้รู้ตัวเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ภูมิใจในพี่ๆทีมงานทุกคนแล้วกันครับผมที่ตั้งใจแบบทำทุกผลงานให้ออกมาแบบดีเยี่ยมมาก ๆ แล้วก็ภูมิใจใน PERSES ของ PERSES นะครับ เพราะว่าคือจริงๆ PERSES เนี่ยตั้งแต่วันแรกๆอ่ะพวกเราก็ตั้งแต่วันที่แบบเดบิวต์เนี่ยที่สยามเนี่ยแหละครับ ก็เห็นแบบ PERSES มีแบบจำนวนกลุ่มแบบนิดนึงอะไรเงี้ยจนแบบใช่เราก็ ได้ตั้งชื่อมาว่าแบบ ชื่อด้อมเราจะชื่อ Pieces นะที่แปลว่า มันสามารถขยายออกไปได้เรื่อยๆซึ่งวันเนี้ยผมรู้สึกว่าสิ่งนั้นอ่ะมันเห็นแล้วจริงๆว่าคำว่า Pieces อ่ะมันคือสามารถขยายออกไปได้เรื่อยๆจริงๆเพราะว่าทุกวันนี้ที่ออกงานหรือไม่ว่าพวกเราจะอยู่ที่ไหนก็ตามอ่ะเราจะเห็นแบบตัวตนความเป็นแบบ PERSES ผ่าน Pieces ของพวกเราที่แบบอยู่ในแบบกลุ่มผู้คนที่เยอะมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมเห็นแบบว่าอย่างเมื่อก่อนอาจจะไม่มีชั้น2ตอนนี้คือชั้น2ชั้น2ส่งเสียงหน่อยได้ไหมครับ นี่ เห็นไหมคือแบบว่าคนอยู่กันแบบเยอะมากจริงๆนะครับ
พี่ ตาม
นั่นแหละนะครับอ่ะไปต่อไปต่อ
ผมไม่มีอะไรพูดเลยหมดแล้วไม่เหลืออะไรให้พวกพี่แล้ว
อะไรนะ
ไม่เหลืออะไรให้พวกท่านแล้ว
เหลือห้ามตายไหมมา
แค่ฝากเพลงใหม่กับคอนเสิร์ตเท่านั้นเอง
เหมือนเดิมนะของไม่เหมือนทั้งหมดเลย
โอเค
ผมกำลังจะพูดเลยเมื่อกี้ก็ ภูมิใจอะไรอะครับ
ภูมิใจในโมจิ
ภูมิใจใน การใช้ชีวิตแล้วกันครับพอรู้สึกว่า ตัวเองโต แบบได้เข้าทำงานวัยแบบในช่วงอายุที่ไวมากๆ แล้วก็ เหมือนได้เรียนรู้ตัวเองได้ไวครับ แล้วก็มีการแบบอาจจะเป็นการแบบช่วยที่บ้านหาตังค์ได้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เหมือนทำตามความฝันตัวเองได้ก็คือแบบได้พาพ่อกับแม่ไปเที่ยวต่างประเทศเมื่อแบบสิ้นปีที่แล้วอะไรอย่างนี้ แล้วก็ยังมีโกอีกหลายอย่างที่อยากทำได้ ตอนนี้ก็กำลังเริ่มทำอยู่ก็คิดว่าจะทำให้เต็มที่ที่สุดครับในเรื่องนี้ครับ
พูดเก่งขึ้นด้วย
ใช่
ใช่
เก่งขึ้นเยอะมาก
ครับ
แล้ว นี่ขอเวอร์ชันสุดท้ายแต่ว่าขอยาวกว่าปักกี้ไม่ได้กี้แล้วก็ไม่เหมือนเดิม
ขอแบบยิ่งใหญ่ที่สุด
ครับ recap เลยนะครับ ภาพรวมทั้งหมดเนี่ยที่ผ่านมาของ PERSES เนี่ยก็โดยรวมแล้วทุกคนเนี่ยโตขึ้นแบบมีคุณภาพมากเลยครับผม แล้วพวกผมเนี่ยพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองต่อไป เพื่อให้มีผลงานและคุณภาพดียิ่งขึ้นไปอีกให้ทุกคนได้บริโภคกันอย่างมีความสุขครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนน่ะ ยังไม่จบเลยครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยสนับสนุนพวกเรา PERSES ต่อไป ไม่ว่าผลงานในอนาคตจะเป็นแบบไหน เราจะไปที่ไหน เราจะออกเป็นยังไง ขอให้ทุกคนช่วยกันสนับสนุนด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ไม่ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันจะเชื่อมมาเพราะว่าอาทิตย์หน้าพวกคุณครบ3
ใช่
คิดไว้แล้วด้วยวันกดบัตรกับวันครบรอบอะไรอย่างเงี้ยคิดมาแล้วปะ
สาม
อ๋อเออจริงด้วย ไม่คนละวันต่อกันอะ
ใช่ใช่ใช่27 27กดบัตร28 3ขวบเป็นไง
เออว่ะก็อยากได้ของขวัญวันเกิด เป็นบัตรโซเอาครับ ใช่
สอง
ใช่ อยากได้ของขวัญวันเกิดเป็นบัตรโซเอาครับ
ถ้าได้คงจะชื่นใจน่าดู
ใช่คงจะชื่นใจน่าดูเลยล่ะครับ
คงจะมีกำลังใจทำงานไปอีกนานเลยครับ
ก่อนจะเกิด2 วันซื้อให้หมดก่อน
อ้าวแล้วถ้าเกิดเราขึ้นมาจริงๆล่ะ มีอะไรจะตอบแท นเขาไหมนอกจากวันบัตรคอนเสิร์ต2วัน
MV ใหม่ จบ พอแค่นี้ไม่
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว
ใช่แล้วเดี๋ยวเราห่อของขวัญให้เลย
ถูกต้อง
ใช่
เซอร์ไพรส์
ไม่เกี่ยวนะครับ
รับแค่นี้รับแค่นี้คนเดียว
ครบรอบ2 ปีพี่อยากถามว่าเราอยากเติบโตไปยังไง
เราอยากจะเติบโตไปยังไงอีกครับ
อยากจะเริ่มก่อนบ้างไหมครับ
ได้ครับ ในโอกาสที่ครบ 3 ปีนี้เนี่ย อยากจะเห็น PERSES ในแบบที่ว่าโตขึ้น ดูไม่ใช่หมาเด็กแล้วครับ
เราจะเป็น
น้องปาล์มจะไม่ใช่หมาเด็กแล้ว ไม่อยากเห็นหมาเด็กแล้ว อยากเห็น หมาแก่
ใช่เรา
อันนี้หมายถึงใคร
แก่
อ๋อ
อยากเห็นรสชาติใหม่ๆ อยากเห็นแบบว่า ภาพลักษณ์ใหม่ ๆ ที่แบบทุกคนยังไม่เคยเห็นมาก่อน ซึ่งถามว่ามีไหม มี มันยังมีอีกหลาย ๆ อย่างที่เรายังไม่เคยให้ทุกคนรู้ว่าเราทำได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็หวังว่าทุกคนยังจะรอเห็นเราเติบโตอยู่ครับผม
แล้วเราต่อไปเราจะเป็น type ไหน
ใครครับ ผมเหรอ เออ ก็น่าจะเป็น feel พี่จังครับ
พี่จังเป็นยังไงคะ
เป็นป๊าป๊า
เป็น daddy
ใช่ใช่ใช่เขาเป็น daddy
ครับ หรือลุงนั่นแหละ ในบางมุมครับ
ครับ ก็เป็นคนที่ดีขึ้นครับ ในหลาย ๆ เรื่อง
อ๋อดีอยู่แล้วก็ดีขึ้นไปอีก
ไม่เป็นคนที่ดีขึ้นในหลาย ๆ เรื่องแบบอาจจะเป็นแบบพัฒนาตัวเองในการแบบซ้อมเต้นร้องเพลง หรือว่าแบบผลงานต่างๆ ที่พี่กิตเคยบอกไว้ว่าแบบในอนาคตเราก็จะมีแบบสิ่งต่างๆ ที่แบบอยากให้ทุกคนแบบเซอร์ไพรส์ในสิ่งใหม่ๆของเราอะไรอย่างงี้ก็พยายามทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆครับในทุกๆวันที่เราใช้ชีวิตครับ
จะโตเป็น type ไหนคะ ต้องมี type ของตัวเอง
เอ่อ
อันนี้เขา type daddy ไปแล้ว
เป็นอะไรดีอ่ะ
เป็นหมาเด็กก็ได้หมาเด็กก็น่ารัก
เราเป็นหมาเด็กได้อยู่
เอาเป็นหมาหนุ่มแล้วกัน
มาดู
หมาหนุ่ม
หมานุ่ม ว้าว ครับ ต่อไปปักกี้ครับ
ไปเลย
ครับผม Yeah, because PERSES is becoming 3 years now, so I would like to say that แมวดีกว่าภาษาไทยดีกว่านะครับทุกคน เดี๋ยวอินเตอร์เกินนะครับก็จริงๆ ผมว่า PERSES ค่อยๆ โตขึ้นไปเรื่อยๆ แหละตอนนี้ แล้วก็แบบว่าพวกเราก็ยังแบบมีอะไรหลาย ๆ อย่างหลาย ๆ แนวที่ยังไม่เคยลองทำกันอีกเยอะนะครับ ฉะนั้นเราก็อยากที่จะแบบลองอะไรใหม่ ๆ กันไปอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆ ที่จะทำให้แบบทุกคนแบบว่า อ้าว อันนี้ยังไงเอ่ย เฮ้ย อันนั้นก็มี feel นะ เฮ้ยอย่างนั้นยังไงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าพวกเราเองก็ยังไม่รู้อนาคตเหมือนกันว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่รู้แค่ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นจะทำทุกอย่างให้เต็มที่ที่สุดครับ
저는 많이 많이 감사해요.
<laughs>
เอาภาษาไทยดีกว่า
เราเป็น type อะไรนะปักกี้เราบอกเลย
อะไรนะครับ
อยากโตเป็นอะไร
เป็น type ไหนเหรอครับ เป็น type
type สี่เนาะ
จ้า
type เป็น type เฮ้ยพี่ผมไม่ใช่สายชาร์จนะครับ
type อะไรก็ได้ที่เป็น type ของคุณอะไรอย่างเงี้ย
เอ อเป็น type น่ารักน่ารักแบบนี้ต่อไปละกันครับผม
ครับ
ช้อนหนึ่ง
ช้อนหนึ่ง
저는 เอาภาษาไทยผมก็ถามว่าอะไรนะครับ
โอ้ย
อยากเติบโต
อ๋ออยากเติบโตก็จริงๆอยากเก่งขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วก็อยากจะถ้ามีโอกาสก็อยาก produce ให้วงบ้าง หรือว่าอยากจะทำดนตรีอยากมีส่วนร่วมในเบื้องหลังมากกว่านี้ครับผม แล้วก็อยากจะทำผลงานของ PERSES ให้ออกมาดีที่สุดครับ ส่วน Type ก็อยากจะเป็นหมาเด็กลงเรื่อยๆครับ
มาเด็กลงเรื่อย
ครับผมก็สำหรับผมก็อยากไป อยากจะเต็มที่ในทุกๆงานในทุกๆเส้นทางของพวกเราที่แบบว่าที่มันจะพาพวกเราไปได้ครับผมก็อยากเก่งขึ้น เพราะว่าในการจะเดินทางนี้มันก็ต้องแบบมี skill มีอะไรต่างๆ ที่แบบจะทำให้เราแบบสามารถเดินเขาเรียกอะไรเก็บท่าเต้นได้เร็วขึ้น หรือแบบจำเพลงใหม่ได้เร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อยากให้มันไปด้วยกันครับผมส่วนท้ายก็เป็นอะไรก็ได้ครับโตแล้วครับ
โอเคค่ะ
ครับช็อตเลยนะครับ ครับ
สุดท้ายฝากคอนเสิร์ตแล้วก็อวยพรแฟนๆหน่อยเพราะว่าแฟนๆเขาก็กลัวว่าจะกดไม่ได้เนี่ย
ๆ
กดบัตร
อะไรนะ
คาถาบทไหนที่สวดได้บัตรคอน
ภาษาบทไหนที่สวดเราได้บัตรคอน พี่กิตน่าจะมีคาถาในใจป่ะครับ
อาปัจเจเยอาปฏิเทครับก็ผมว่าเรื่องสวดมนต์เรื่องคาถาไม่เกี่ยว เกี่ยวที่เงินครับ แล้วก็เกี่ยวที่จังหวะการกดความเร็วของนิ้วนะครับ
อินเทอร์เน็ตความเร็วเน็ต
และความเร็วเน็ตนะครับผมซื้อแพ็กเกจที่มัน unlimited ไปเลยนะครับผมแล้วก็
ใช่
กิกเยอะๆนะครับเขาก็รายเดือนหมดแล้วเนาะ
ใช่
ก็ขอให้ทุกคนกดได้นะครับผมมันเป็นเรื่องของดวงและความเร็วนะครับผมและเงินของคุณว่าคุณอยากได้ที่ตรงไหน
เออ
ครับผม
แต่เขาบอกราคาบัตรของเราคือ friendly แบบ
ใช่เพราะว่าผมว่า
เราก็ยังมี benefit สุดเยอะแยะให้ได้เรามาเจอกันหลังคอนเสิร์ตอีก
ใช่
ใช่ครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ครับ แล้วเจอกันนะครับ
โอ้โหโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
กล้องไหนค่ะกล้องไหนเรียกนะคะ